สวัสดีค่ะ เมื่อเกดรีวิวและครัวพยาบาลเกตวันนี้ พามาเที่ยวที่ papacraft นะคะ อยู่ใกล้ตลาดคลองต้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่นะคะ ขายเครื่องดื่ม แล้วก็มีงานหัตถกรรมมากมายนะคะ พี่เจ้าของร้านก็น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวนี่ฝนตกอยู่นะคะ พี่เขาก็รีบเอาร่มมารับเราเลยนะคะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากเลยมากมายเลยค่ะ มีต้นไม้ที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็มีพวกแคนตัสนะคะ กระบองเพชรค่ะ แล้วก็ไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็พวก สับปะรดสีนะคะ แล้วก็ยังมีมอนสเตอร่าอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้เป็นงานหัตถศิลป์นะคะ พวกหัตถกรรมต่างๆค่ะ อันนี้เป็นจานรองแก้วนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือลายไก่นั่นเองนะคะ ก็ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้มีขนมไทยด้วยนะคะ Special Today วันนี้เป็นขนมถ้วยนะคะ ก็จัดวางอย่างสวยงามค่ะ มีคอนเฟลกนะคะ อบกรอบนะคะ เคาน์เตอร์กาแฟก็เป็นแบบเรียบง่ายนะคะ อันนี้มุมให้ดูภาพโล่งๆนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับงานผ้านะคะ เป็นถุงใส่ของค่ะ ก็จัดวางอย่างน่ารักสวยงามค่ะ อันนี้เป็นพวก การ์ดนะคะ ก็มีสติกเกอร์ให้เราได้แปะ หรือว่าทำงานศิลปะได้เลยนะคะ ก็คือเราจะสั่งเครื่องดื่มมา แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งสำหรับทำงานศิลปะต่างๆค่ะ อันนี้เป็นจานเซรามิกนะคะ ชุดแมวเหมียวนะคะน้อนน่ารักมากเลย เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้เลยค่ะ ปิ่นโตนะคะ ปิ่นโตเซรามิกค่ะ อันนี้เป็นจานคู่นะคะ แล้วก็แก้วค่ะ เข้าเซตกันทีเดียว นี่ก็เป็นงานปั้นนะคะ เป็น อันนี้เป็นงานผ้าค่ะ ผ้ามัดย้อมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นงาน โลหะนะคะ ผสมหนังนะคะ อันนี้เป็นเทียนหอมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตุ๊กตาเซรามิกนะคะ มีงานไม้แกะสลักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไหมพรมถักค่ะ อันนี้เป็นที่รองขาโต๊ะค่ะ กระเป๋านะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของจิ๋วนะคะ มีจัดวางลงตู้ อันนี้เป็นหนังฉลุนะคะ แล้วก็งานเครื่องหนังนะคะ เป็นพวกพวงกุญแจของกระจุกกระจิกมากมายค่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรคะ ไหประดับบ้าน <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องหนังนะคะ มีทั้งกำไล แล้วก็อันนี้เป็น คล้ายๆกับโต๊ะทำงานนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ทุกจุดจัดไว้อย่างน่ารักลงตัวนะคะ จริง ตรงนี้ก็เป็นเหมือนบ้านไม้นะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ แล้วก็เดินลงไปเนี่ยก็จะเป็นท่าน้ำนะคะ ระหว่างทางเดินก็มี ช็อปอยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นมุมนั่งทานกาแฟได้ค่ะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ outdoor ก็เลยไม่มีคนนั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวก ดอก ต้นไม้นะคะ ที่ต้นไม้พวกแคนตัสเนี่ยค่ะ แล้วก็ขอถ่ายรูป สัก ภาพสองภาพนะคะ ดอกไม้อันนี้สวยมากเลยค่ะ จำชื่อไม่ได้แล้วดอกอะไรนะคะ ส่วนใหญ่จะปลูกที่ชายทะเลอะค่ะ เห็นอยู่บ่อยๆ แล้วก็ในนี้มีช็อปให้ทำเครื่องหนังด้วยนะคะ เราก็เห็นพี่คนหนึ่งทำ เครื่องหนังอยู่นะคะ ก็ถามเขาว่าเขาทำ ช็อปอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าเขาทำเป็นสายคล้องแมส เป็นหนังสายคล้องแมสนะคะ นี่เราก็เดินเรื่อยๆลงมาที่ ท่าน้ำค่ะ เราก็เจอกับต้นไม้มอนสเตอร่าใจแอนนั่นเองนะคะ เป็นต้นไม้ที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้ ก็ต้องขอถ่ายภาพไว้หน่อยนะคะ แล้วก็นี่เป็นมุมเก๋ๆนะคะ นี่ก็เป็นเหมือนแบบ ที่เพาะชำนะคะ อันนี้เป็นกอไผ่นะคะ ก็จัดต้นสับปะรดสีเข้ามาวางที่ ตรง ด้านล่างของกอไผ่นะคะ ก็สวยงามดีเหมือนกัน อันนี้ถึงแล้วค่ะ ท่าน้ำนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ตอนที่ถ่ายนี้ก็กำลัง ตกอยู่นะคะ ก็เลยไม่มีคนนั่งนะคะ ก็เป็น มุมสงบ สดชื่นค่ะ น้ำก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศริมน้ำมาฝากนะคะ เป็นไงคะ เป็นคาเฟ่ที่ น่ามาเที่ยวมากๆเลย อันนี้เป็นใต้ต้นก้ามปูนะคะ ก็แหงนมองขึ้นไปก็ใบไม้เต็มเลย สดชื่นทีเดียวค่ะ อากาศดีค่ะ อันนี้ถ้ามองจากท่าน้ำขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นตัวช็อปนะคะ เขาก็จัดวาง ได้อย่างลงตัวนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดสีค่ะ อันนี้ก็เป็นภายในร้านด้านล่างของตัวบ้านนะคะ ก็ทำเป็นมุม ปลาคาร์ฟด้วยนะคะ อันนี้ชอบมากเลย คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะ เป็น บ่อน้ำแบบยาวๆนะคะ อันนี้ก็เดอะแก๊งนะคะ สาวๆๆๆนะคะ แล้วก็เรามาชิมขนมกันค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ แล้วก็อเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ แล้วก็ที่เห็น อยู่นี่เขาก็จะให้เป็นแครกเกอร์มา แล้วก็มีจัดเป็นดอกไม้มาด้วยนะคะ ก็ดูน่ารับประทานมากเลย ทุกคนก็สังคมก้มหน้านะคะ ก็เราก็แชทกันนะคะ ถ่ายรูปกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ให้ดูเป็นเคาน์เตอร์กาแฟอีกทีหนึ่งค่ะ มีงานปักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมุมน่ารักน่ารักนะคะ บาริสต้าเราก็ยืนคุยกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ นี้เรามาชิมสตรอเบอรี่ชีสเค้กให้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ดูจากหน้าคนชิมแล้ว <laughs> ก็รู้นะคะว่าอร่อย อันนี้เป็นชามะนาวค่ะ อันนี้ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับงานศิลปะ ถ่ายรูปเพลินมากเลยค่ะร้านนี้ ขอเก็บภาพตัวเองไว้นิดนึงนะคะ ก็ หาโมเมนต์ ในช่วงที่รอฝนนะคะ ตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยฝนตกหนักมากค่ะ ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ